มาดูเรื่องนี้กันหน่อยแม่เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของร้านใจดีนะครับมีโจรเข้าไปรื้อของในร้าน
ครับ
แล้วโจรคนนี้ทำปืนตกไว้เจ้าของร้านใจดีตรงที่ว่าฝากบอกคุณโจรครับถ้าอยากได้ปืนคืนอ่ะตอนนี้เจ้าของเขาไปฝากคืนที่ตำรวจไปรับปืนคืนได้เลยนะครับนะดูวงจรปิดสิเข้ามายังไงเอ่ย คนร้ายคนนี้เป็นชายผมยาวเนี่ยไอ้หนุ่มผมยาวนะคนเนี้ย
ครับ เออ
อายุประมาณ 20-30 ปีเข้ามาในร้านอยู่ที่ตลาดนกฮูก
ครับ
ที่อำเภอเมืองนนทบุรีเชื่อไหมเข้ามาประมาณ6 โมงถึง7 โมงเดินวนหาของอยู่ตั้งชั่วโมงหนึ่งนะ ไม่รีบใช่ไหม
สบายใจมากเลย
ใช่ไม่รีบเลยเพราะว่าร้านเนี่ยร้านสินค้าเขาเยอะ
อืม
คนร้ายก็ปีนข้ามผ้าใบปีนไปปีนมารื้อไปรื้อมาแต่ว่าดูลักษณะการเดิน
เออ
เขาบอกว่าเซไปเซมา
เมาหรือเปล่า
บางช่วงยกมือขึ้นเหมือนรำด้วยนะ
เอา
ต้องค่อยๆดูนะเพราะว่าเขาอยู่ตั้งชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
เขาเดินแบบคุณสามารถเลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบ
ใช่ รับของเพิ่มไหมคะคุณลูกค้า
เอออะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยก็เดินดูสิ
อ๋อดีๆเอามีลำมีลำมีลำ
อันนี้โอ้สบายใจ
เออ
สว่างแล้วด้วยนะพี่รู้ยัง นี่มันจะ 7 โมงแล้วนะ
ไม่แล้วทำไมยังไม่มีใครมาเปิดร้านหรืออะไรเนาะ
ยังเช้าเกินไปมั้ง
มันเช้าเกินไป
ที่นี่เขาอาจจะเปิดสายแล้วคุณผู้ชม
เออ
เอาล่ะหลังจากเห็นคลิปนี้แล้วเจ้าของร้านมาเปิดร้านปุ๊บไปดูสภาพร้านเขาหน่อยที่บอกว่ามีของเขาเยอะเนี่ยคุณวีรกิจทัศนกุลสวัสดิ์เห็นไหม ร้านเขาเนี่ยพอเขาเปิดร้านนี่พี่หนุ่มดูสิของสินค้าเขาเนี่ยเต็มไปหมดเลยบอกว่าของที่คนร้ายได้ไปเนี่ย
ครับ
ร้าน20 บาทไง
อ๋อร้าน20 บาท
คนร้ายขโมยของก็จริงนะแต่ว่าไอ้ตอนเดินไปเนี่ยมันก็ทิ้งของไว้ตามรายทาง
เออ
ออกไหมก็ทิ้งทิ้งโน่นทิ้งนั่นทิ้งนี่สุดท้ายแล้วเจอปืนด้วยคุณผู้ชม
ครับ
คนร้ายทำปืนตกไว้หรือมันทิ้งปืนไม่รู้เนี่ยปืนกระบอกนี้
อ๋อนี่ไง
แล้วทางเจ้าของร้านเนี่ยไปแจ้งความที่สภ.รัตนาธิเบศร์แล้วนะครับ คือเจ้าของร้านฝากบอกคุณโจรแล้วกันว่าไหนๆคุณโจรเนี่ยก็ไม่ได้เอาของของผมไปเพราะว่าเอาปุ๊บก็ทิ้งตามรายทางเอางี้คุณโจรถ้าอยากได้ปืนคืนนะไปเอาคืนได้เลยผมฝากไว้ที่ตำรวจเรียบร้อยแล้วครับ
เหตุเกิดเวลาประมาณ 5:50 ถึง 6:30 อะครับ เป็นวันที่ของวันที่29ครับของวันนี้ครับแน่ใจนะครับได้แต่แค่รื้ออย่างเดียว รื้อแล้วเขาก็เอาไปทิ้งตามทางครับถ้าเกิดรู้
ถ้ามาเอาปืนมาก็ต้องไปที่สภ.
ใช่ไปที่สภ.นะแต่ไม่ได้มาเอาผมนะ
เราที่ตำรวจ
ใช่ครับ
อย่าลืมไปรับของคืนด้วยนะ
ใครจะไป
อ้าว
<laughs> ผมเป็นโจรผมดูช่องวัน31อยู่ผมไม่ไปนะ
ก็ของคุณอ่ะของคุณหายอ่ะไปเอาคืน
ไม่หลักฐานวงจรปิดเห็นภาพผมชัดเจน ถูกไหมฮะ อันนี้คือเขาประชดแหละ
แหม
ถูกไหมฮะเข้าใจครับ
ครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้